มาแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะ
ราชปัต
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือครับผมก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
ใช่เปิด ประเทศเอมารีอย่างเป็นทางการแล้ว วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันเข้าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
หนูจะเอาไปตั้งบ้านไหมล่ะเนี่ย
นี่นะ
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกงาน
detail มาก
แต่หนูต้องยกไปเองนะพี่ออฟบอก ถ้าหนูจะสับไปนะใช่
โอ้ ช่วยยกหน่อย ช่วยยกหน่อย มันสวย
ไม่ใช่แค่แบบ ปากเถอะชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อน
ได
ครับ
ชุดคุณยังไง้คะจิมมี่
ชอบชุดมากเลยครับ เอา
เออ
จริง
จริงๆ เรารู้สึกว่า
เราใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะเออ
เลย
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า ลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับ แล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมา มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยอะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าชุดคือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ตัดใหม่ทั้งหมด
ทำไม
อืม
ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรก ๆที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับ แล้วเราก็มองไปที่ราวตากราวที่ราวตากผ้า
เราตากผ้า
ราวที่วาง
คือซักตรงนั้นเลยอะ
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโหเออ
เออเออ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอ่ะอืม
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างของผมโอ้
ใส่อยู่ชุดเดียว
สองสามตัวเอง
ใส่วนไป
<laughs>
ใส่อยู่ไม่กี่ชุด
องครักษ์
ไปวนไป
โอมล่ะครับ
ครับผมชุดโอมเหรอก็
เป็นยังไง
present อะไรดีล่ะก็ก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมีแบบ
ฮะ องครักษ์เขาเหรอ
เป็น
เป็นเป็น
เป็นคนสนิทแล้วกัน
คนสนิทละกัน คือคือจะเป็นองครักษ์คน
คนสนิท
องครักษ์เขา
เดียวในเรื่อง
เออ
เออ
แป๊บนึง
อ๋อโอเค
มุกเขาอะเราจะเอามาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เออ
ต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆ
เป็นคนสนิทอ่า
เออ
เราเราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะไปเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
เออ
ไม่รักเหรอ
รักครับผม
เฮ้ย
เรา
ในเรื่องใช่ไหมเออในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องในเรื่องไม่แต่ว่าเราผมหามากไม่ได้ไงใ
ครับ
แล้วนอกเรื่องอะ
ช่ ก็
รักครับผมรักครับ
ครับ
<laughs>
รักทุกคนครับผม
ครับนอกนอกเรื่องครับ
ก็ไม่ค่อยผงผางเท่าไหร่นะครับผมก็เออ
เออ
เฮ้ยแต่ชุดสวยมาก คือแบบ ชุดมันส่งหน้ามากเลยอะ
อ่ะเราลอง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 
ชุด
อะไรนะ
เราลองเราลองชมเราชม
ชุดส่งหน้า
แล้ว ชุด
อ่ะพูดตามหนู
ชุด
ชุดส่ง
พูดตามหนู
ชุดส่งหน้า
อ่าอ่าเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเราลองชมเรา
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
เออ
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
อิน หนูคิดไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> ขอบคุณนะนุนิวก็ นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลย ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่า แอบเมาส์ได้ไหมแบบคือชอบชุดน้องคริสที่สุดในเรื่องเลยแบบคือแต่ละชุดคือ แบกสุ่มไก่ <laughs> แบก
ชื่อใครนะอ๋อน้อง
น้อง
สุ่ม
คริส
คริสใช่
ไก่
น้องคริส
ไหมอืม
อืมน้องคริสครับผม
พอพอมันเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดเต็มได้
สุ่มไก่
ใช
ไงก็
่
น้องคริสที่อยู่อยู่เมืองฟีนิกซ์เมืองอะไรนะเดี๋ยวนะขอโทษที
ทวิชเมธา
ทวิชเมธา ผมว่าเอาจริงๆนะน่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของน้องคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มากอะรอดูรอดู
อ่ะพี่ซีล่ะคะคุณองครักษ์จุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่อง
ครับ
เห็นว่าต้องแบบหุ่นเหินจะต้องแบบ
สีดำแน่นอนฮะ
save ไว้
หุ่นก็ไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้าใช่เราเป็นองครักษ์
ไม่ หมายถึงหมายถึงชุดแบบว่ามันต้อง เออเป๊ะเป๊ะ
อ๋อ
อ๋อต้องใช่ครับต้อง
อ่า
พอด
ต้องเป๊ะฮะต้องพอดีเพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผมใช่ก็
ี
ช้อนกลาง
มีอยู่ไม่กี่ชุดจริงๆแต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าวิชาหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุดเพราะว่าชุดหนูใส่ยากแล้วก็มันแบบมีหลาย layer มากและ detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยฮะก็อิจฉาเขาฮะ
เราอยากได้ใส่ใส่ชุดไทยอ่ะ
อยาก อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่ชุดไทย
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวอย่างนี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ย
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
เออ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆอ่ะ
เออ
เนี่ยจะยัดไม่เข้าติดกล้าม
ไม่อยาก ไม่เข้า
ติดกล้าม
ก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาฮะมีไม่กี่ชุดฮะ
เออ เพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
อ่าใช่ บางฉากบางใช้ครับใช้ทุกชุด
เฮ้ยดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย
วาย
ใช้ทุกชุดฮะใช้ทุก
อุ้ย
กินอะไรนะ
ชุด
นิวล่ะคะเออ
อ๋อเฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนูเฮียบอกว่าอิจฉาหนูมากอยากให้เฮียมาลองเป็นหนูแล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด แอล เอส เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่ายบางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่นานมากช่วงแรกๆคือแบบยืนแล้วก็เหมือนเป็นตุ๊กตาให้
อืม ใช่ใช่
อ่ะอ่ะ
พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลยชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น
เออ
โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับชอบมาก
ชุดสวยชุดสวย
อ้าวแล้วคนล่ะ
อ้าว ไปยังไงดีนะ
คนก็สวยครับผม
เออไปนะ
อื ม
ให้ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ให้วันหนึ่ง ใช่นะครับชมทุกวันชมทุกวันเดี๋ยวเขาก็คิดว่าไม่จริงใจอ่ะจริงใครจะไปชมว่าสวยทุกวันน่าหนูใช่ปะ
ไม่ต้องชมก็ได้ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออ
เออ แต่ว่าคือชุดหนูก็สู้อากาศเหมือนกันนะคะ
เออหนูชมตัวเองทุกวันจริง
เห็นว่าตอนถ่ายทำก็คือสู้อากาศประเทศไทยมาก
อ๋อชุดใช่ไหมจะมีบางชุดแบบสมมติงานเป็นงานพิธีใหญ่ๆในเรื่องเงี้ยก็จะมีเอ่อที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <laughs> ต้องแบกไปด้วยซึ่งเออก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริงๆไม่ใช่เมืองหนาวเป็นเมืองที่แบบอากาศปกติคล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อยใช่ครับก็เลยเป็นชุดที่เอ่อไม่ได้หนาเป็น feel บางๆแต่ว่า detail เยอะ
บายแค่ว่าต้องรักษาหุ่นตลอด
ใช่ แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอด เพราะว่าบางทีเอ่ออ้วนขึ้นน่ะใส่แล้วมันแน่นน่ะกางเกงอะ
<laughs>
มีจริงๆนะเพราะว่าถ่ายไปห้าสิบกว่าคิวแล้วเขาก็มีอ้วนบ้างผอมบ้างต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอดไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
แล้วข้าวกล่องก็อร่อยอร่อย
กินแฟต
อ๋อ
เอออร่อยมาก
กินแฟตเลย
นูนิวกินแฟตเลย
อ่ะเจเจอะค่ะเมื่อ
ปลาร้าทอด
โอ้
กี้พูดบนเวทีอะไรนะคุณเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
คุณเป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ
คนธรรมดาคนธรรมดา
ได้ไปเลย ไปเลย
คนธรรมดาแต่เร้าใจนะเอ
อ้า
ชอบมากเป็นคนธรรมดาจากเมืองมีน้ำอมรินทร์
อใช่ ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าใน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 ตัวแพทแหละก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำนะครับชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว
สบายสบาย
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ detail นะมันก็มี detail เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบว่า นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้ว คนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
หนู่ลองหันมา
ใช่ครับ
ใช่
ถาม
ใช่
ใช่
ฝั่งนี้สิ
ครับใช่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 
คนประเทศนี้ดูดีทุกคน
คนนี้ต้อง auto ตอบให้อยู่แล้วครับ
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลย
เออ
เขาไม่ได้ถาม
งั้นเราลองถามอ่ะงั้นลองถามลองถาม
ไม่ต้องตอบ เอาถามเลย
หนูลองถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ใหม่
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารักครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ไปหนึ่ง
ฮะ
เมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลยเอออ่ะพี่เน็ตล่ะคะ
อ๋อ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
<laughs> รู้จัก
อ่าประเทศรูจาครับไม่ใช่ประเทศเอมมารีแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมแยผมชอบเอมมารีมากๆครับผมใช่แล้ว
เออ ชอบอะไรอะคะ
ชอบชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่า เอ่อต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลนะครับผมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานครินทร์เลยนอกจากเจเจครับผม
เออ
อืม
ใช่ครับผม
ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำชอบเล่นทะเล
น้องเนทชอบเล่นน้ำ
ใช่
เออแล้วชุดล่ะคะชุดล่ะคะชุดล่ะคะ
แต่ว่า ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรัดมากๆครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่าคือผมกินข้าวกับพี่ตีพี่ตีก็จะปลด ปลดกระดุมตลอดใช่ผมก็ถามว่า
มันแน่นนะ
เออ
แน่นเหมือนกัน
มันแน่นจริง
แต่มันแน่จริงๆเพราะว่าเหมือนกับทรงพวกทรงเสื้อพวกเรามันต้องเหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเออมันก็
แน่น
ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับผม
อ่าเดี๋ยวแฟนๆจะได้ชม วันนี้
ครับ
ปลอดภัยใช่ไหมคะอ่าฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงติชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกันวันที่สาม
ๆอืม ใช่ครับวันนี้ก็มาดู อี พี หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมๆกันนะครับหลายพันคนเลยซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกันก็ช่วงแรกๆเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารอดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหมนะ
อย่าดีกว่า
อย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่าเก็บไว้เอ่อ
พูดถึงพูดถึงกันได้แต่ คนที่อยากหลบ spoil ก็อยากเข้าแท็ก
อ๋อใช่ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็เอ่ออย่าเข้าแท็กละกัน
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
<laughs> ใช่แบบ
ได้นะจิมคุยกันนะอยากฟังเขาอยากอ่านแฮชแท็ก
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับใช่แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บเก็บไว้บ้างแล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่สามพฤษภาคม
อืม
ใช่ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดู อี พี ศูนย์ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับของตัวละครซึ่งที่จริงอ่ะผมแอบเห็น intro มาแล้วก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมาก เขาเขาเรียกว่าอะไร intro แหละ
intro
ก่อนที่เข้าซีรีส์มันจะมีซี
ก่อนเข้าอ๋อ
จี อะไรแบบว่าอลังคง อลังการมาก
อ่าเออ
เป็นเกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมากเป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริงนะครับ
ทำไมเห็นแล้วอ่ะ
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้ว ออกไปแล้วกลับมา
น้อยอ่ะไปดูอยู่คนเดียวเลย
ซื้อแล้ว
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวหนู ครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสมการรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ เปล่าอะไรไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
อ๋อ แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ดี เวลา สามทุ่มครึ่ง
ครับ
และเอ่อเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป ไอ ซี
ครับผมสี่ทุ่มครึ่งครับ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
มันโมหล่น
มันมันขึ้นไปตรงนู้น
ไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะ
ทำไมทำไมหนูไม่รู้